มีดีดาวันช่วงนี้นะคะ ติดตามอีกหนึ่งคดีสำคัญค่ะ กรณีของแก๊งมิจฉาชีพนะคะล้วงข้อมูลบัญชีของผู้เป็นพ่อจากลูกชายวัย สิบ ขวบ จนสามารถดึงเงินออกจากบัญชีได้กว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ กรณีของนายณรงค์ฤทธิ์คงทองอายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช นักธุรกิจค้าปุ๋ยเคมีภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการเกษตร นำหลักฐานเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ติดต่อล่อลวง หลอกเอาข้อมูลส่วนตัวจากลูกชายวัย สิบ ขวบ ก่อนที่จะเข้ามาโอนเงินในบัญชีออกไปถึง หกสิบห้า ครั้ง ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินรวมสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาท ความเคลื่อนไหวล่าสุด นายณรงค์ฤทธิ์คงทองผู้เสียหายเจ้าของบัญชี ได้เข้าพบกับนายลือชาเปี่ยมสุวรรณ ประธานสภาทนายความภาค แปด ซึ่งได้เข้าให้ความช่วยเหลือทางคดีแล้ว ล่าสุดได้ให้ทีมทนายสอบข้อมูลเชิงลึก จากนายณรงค์ฤทธิ์และลูกชาย พร้อมทั้งขอเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง โดยมีข้อติดใจในประเด็นพฤติการพูดคุยของผู้ที่คุยกับเด็ก จนนำไปสู่การเข้าถึงบัญชีของพ่อ รวมทั้งเอกสารการแจ้งความดำเนินคดีจากพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช และเอกสารที่เกี่ยวข้องจากธนาคาร โดยในทางคดีอาญานั้นมีประเด็นติดใจฐานเข้าข่ายล่อลวง หรือฉ้อโกงโดยใช้กลอุบายหรือไม่ จนนำไปสู่เงินที่ไหลออกไปจากบัญชีสูงถึงกว่า หนึ่งล้านสองแสนบาท แต่เมื่อมีการติดตามข้อมูลและขอเอกสาร ปรากฏว่านายณรงค์ฤทธิ์ได้ไปติดต่อขอบันทึกประจำวัน การลงรับเลขคดีจากพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่กลับพบว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการลงเลขรับเป็นคดีอาญา เท่ากับว่าคดีอาญายังไม่เริ่มต้น ขณะที่เจ้าหน้าที่อ้างว่าข้อมูลการสืบสวนสอบสวนยังไม่สมบูรณ์ และบ่ายเบี่ยงที่จะให้บันทึกประจำวันกับผู้เสียหาย เพื่อนำไปให้ทีมสภาทนายความ เช่นเดียวกันกับสถาบันการเงินที่ใช้บริการกลับไม่ได้รับความร่วมมือในการให้ข้อมูลทางบัญชีปลายทาง เงินที่ถูกโอนเข้าไป อ้างว่าเป็นความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่แตกต่างกับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ที่นายณรงค์ฤทธิ์เข้าไปติดต่อเพื่อขอข้อมูลข้อความ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งความเคลื่อนไหวทางบัญชีเข้ามาในมือถือของนายณรงค์ฤทธิ์ไม่ได้รับความร่วมมือเช่นเดียวกัน อ้างว่าเป็นความลับของลูกค้า ทางที่นายณรงค์ฤทธิ์เป็นผู้เสียหาย นายลือชาเปี่ยมสุวรรณประธานสภาทนายความภาค แปด ระบุว่าได้ให้ทีมสภาทนายความจังหวัดนครศรีธรรมราช และทีมสภาทนายความภาค แปด เร่งรวบรวมข้อมูลเพื่อเสนอไปยังสภาทนายความแห่งประเทศไทย ในการให้ความช่วยเหลือทางคดีกับผู้เสียหาย โดยพบว่ามีหลายประเด็นที่เคลือบแคลงในขั้นตอนการเข้าถึงบัญชีของผู้เสียหาย ซึ่งน่าจะเป็นความผิดทางอาญา และหากพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการก็สุ่มเสี่ยง ที่จะเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อมูลของทีมสภาทนายความนครศรีธรรมราช และสภาทนายความภาค แปด
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด